ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาสะโพกตึงทุกวัน ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้นะครับ เพราะจุดที่เป็นตัวการจริง ๆ มันซ่อนอยู่ลึกกว่าที่เรามักเข้าใจ หลายคนพยายามยืดสะโพกเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น แล้วก็เริ่มสงสัยว่าหรือมันเป็นปัญหาของเราอยู่คนเดียว อยากบอกว่าคุณไม่ได้คิดไปเองเลยครับ ความตึงแบบนี้มันรบกวนทั้งวันจริง ๆ ตั้งแต่ตื่นนั่งทำงานจนถึงก่อนนอน เหตุผลที่มันเรื้อรังก็เพราะต้นเหตุที่แท้จริง อยู่ตรงกล้ามเนื้อด้านหน้าลึกๆ ตรงจุดที่เราไม่เคยแตะมันเลย เวลามันเกร็งค้างนานๆ ร่างกายก็เลยส่งสัญญาณออกมาเป็นความตึงที่คุณรู้สึกทุกวัน แต่ข่าวดีคือ ถ้าแก้ถูกจุดแม้แค่ สาม ท่าง่ายๆ แบบที่ทำได้เองที่บ้าน สะโพกที่ตึงเรื้อรังนี่แหละครับ มันจะค่อยๆ ปล่อยให้คุณรู้สึกเบาขึ้นชัดเจน มาดูกันว่ามันเกิดจากอะไร และต้องทำยังไงถึงจะเห็นผลจริง ๆ ท่าแรกผมอยากให้คุณเริ่มจากวงสะโพกยืนก่อนเลยนะครับ เพราะนี่คือท่าที่ช่วยปลุกการหมุนของสะโพกที่คุณอาจไม่ได้ใช้มาหลายปี และมันเป็นการเปิดจุดที่ทำให้การเดิน การก้าวข้าง และการลุกนั่งลื่นขึ้นแบบที่คุณรู้สึกได้จริง หลายคนคิดว่าท่านี้เป็นแค่ท่าอุ่นเครื่องของนักกีฬา แต่จริง ๆ แล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อสะโพกของคนวัยผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในเส้นตรงนานเกินไป ทั้งเดินตรง นั่งตรง ยืนตรง แต่ไม่ค่อยมีจังหวะหมุนเลย คุณลองถามตัวเองเล่น ๆ ดูนะครับ ว่าครั้งล่าสุดที่สะโพกคุณหมุนเป็นวงเต็ม ๆ คือเมื่อไหร่ ถ้านึกไม่ออกนั่นแหละคือสัญญาณว่าข้อต่อมันเริ่มแข็งมานานแล้ว ประโยชน์สำคัญที่สุดของท่านี้คือ มันช่วยหล่อลื่นเบ้าสะโพกให้กลับมาขยับลื่นขึ้น เหมือนคุณกำลังหยอดน้ำมันลงไปในบานพับประตูที่ไม่ค่อยได้เปิดมานาน เมื่อสะโพกลื่นขึ้น คุณจะรู้สึกเลยว่า เวลาหันตัวก้าวออกจากเก้าอี้ หรือแม้แต่เดินบนพื้นเอียงๆ ก็เบาขึ้น ไม่ติดไม่สะดุดเหมือนก่อน วิธีทำก็ง่ายมากครับ ให้คุณยืนข้างเก้าอี้หรือเคาน์เตอร์เพื่อพยุง แล้วงอเข่าข้างหนึ่งยกขึ้นเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆ วาดเป็นวงกลมเล็กๆ ด้วยหัวเข่า วาด ห้า รอบไปทางหนึ่ง แล้วอีก ห้า รอบย้อนกลับ จุดสำคัญอยู่ที่ความลื่นของวงไม่ใช่ขนาด อย่าฝืน อย่าเร่ง เหมือนคุณกำลังให้สะโพกเรียนรู้ทางหมุนใหม่อีกครั้ง ตอนที่คุณเริ่มวาดวงนะครับ ให้สังเกตความรู้สึกลึกๆในเบ้าสะโพก ถ้ารู้สึกว่ามันขยับเข้าข้างในนิดๆ แบบนุ่มๆ แปลว่าคุณโดนจุดแล้ว และนี่คือประโยชน์ทันทีของท่านี้ เพราะมันช่วยปลดล็อกการตึงที่อยู่ลึกกว่ากล้ามเนื้อด้านนอกที่คุณเคยรู้สึกตึงมาทั้งวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าการหมุนมันเริ่มลื่นขึ้น แม้แค่ปลายทางนิดเดียว นั่นคือสัญญาณว่าข้อต่อกำลังตอบสนอง และร่างกายกำลังลดแรงดึงที่ค้างมานาน พอสะโพกหมุนลื่นขึ้น คุณจะเดินได้นุ่มขึ้น ก้าวข้างไม่สะดุด และอาการสะโพกตึงเวลาหันตัว จะค่อยๆเบาลงแบบทันทีที่คุณลุกเดินหลังจากทำท่านี้ ใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาทีต่อข้างเท่านั้นครับ แต่ สามสิบ วินาทีนี้เป็นเหมือนสวิตช์เล็กๆ ที่เปิดให้สะโพกคุณขยับได้ครบมุมอีกครั้ง และยิ่งคุณทำก่อนท่าถัดไป ประโยชน์ของท่าอื่นจะยิ่งชัดขึ้นกว่าปกติเยอะมาก เพราะต่อจากนี้เราจะไปทำท่าที่ปลุกกำลังสะโพกด้านหน้าให้ยกได้ลื่นขึ้น ซึ่งช่วยให้การลุกจากเก้าอี้หรือการขึ้นบันไดง่ายขึ้นทันที มาดูท่าที่ สอง กันครับ ท่านั่งง่ายๆ แต่ประโยชน์ชัดมากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ท่าที่ สอง ผมอยากให้คุณมานั่งยกเข่าหรือ seated hip marches ครับ ท่านี้ดูเหมือนง่ายมาก แต่ประโยชน์ของมันแรงกว่าที่คิดเยอะ เพราะมันช่วยปลุกกำลังของสะโพกด้านหน้า ซึ่งเป็นมัดสำคัญที่ทำให้คุณลุกจากเก้าอี้ได้ลื่น เดินได้มั่นคง และขึ้นบันไดได้โดยไม่ต้องเอื้อมมือพยุงตัวตลอดเวลา เหตุผลที่ท่านี้จำเป็น ก็เพราะว่าเวลาคุณนั่งนานๆ กล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้ามันจะสั้นลง แล้วค่อยๆ ลืมวิธีทำงาน เหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ติดมาหลายชั่วโมง พอคุณจะลุกจากเก้าอี้ทีไร มันทำงานไม่ทัน ร่างกายเลยต้องไปเรียกหลังล่าง แขนหรือเข่าเข้ามาช่วยแทน จนบางคนต้องยันตัวขึ้นมา สองสาม รอบกว่าจะยืนตรงได้ ผมอยากให้คุณลองคิดตามนะครับ ถ้าสะโพกด้านหน้าไม่ยกขาให้คุณ แล้วใครจะทำงานแทน มัดอื่นที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานนี้ พอมันถูกใช้งานเกิน มันก็เมื่อย เจ็บ และทำให้การลุกนั่งหนักขึ้นทุกวัน นี่แหละครับ คือปัญหาที่หลายคนคิดว่าเป็นเพราะอายุ แต่จริง ๆ คือสะโพกด้านหน้ามันปิดตัวไปเฉยๆ ท่านั่งยกเข่าช่วยแก้ตรงนี้แบบชัดมาก เพราะเป็นท่าที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับปลุกมัดนี้ขึ้นมาใหม่ คุณไม่ต้องยืน ไม่ต้องทรงตัว ไม่ต้องกลัวล้ม แค่ให้สะโพกด้านหน้าทำงานจริง ๆ แบบที่มันควรทำมานานแล้ว ให้คุณนั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง หลังพิงพนักเท่าที่สบาย เท้าวางเต็มพื้น แล้วค่อยๆ ยกเข่าข้างหนึ่งขึ้น เหมือนกำลังเดินอยู่ในท่านั่ง ยกขึ้นมาสูงเท่าที่ไหว แล้วค้างไว้หนึ่งวินาที ก่อนจะค่อยๆ วางลงแบบนุ่มๆ โดยไม่ปล่อยให้เท้าตกลงเร็วเกินไป พอลองทำดู คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามีมัดเล็กๆ ที่ด้านหน้าสะโพกมันเริ่มทำงานขึ้นมา นั่นแหละครับ คือมัดที่เราต้องการให้ตื่น ถ้าคุณรู้สึกว่าเข่าข้างหนึ่ง ยกขึ้นลื่นกว่าอีกข้าง หรือรู้สึกว่าเบากว่าเมื่อทดลองทำซ้ำ นั่นคือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้ากำลังเริ่มกลับมาทำงาน ช่วยแบ่งเบาภาระของหลังล่างและเข่าแบบทันที คุณจะรู้สึกเลยว่าลุกจากเก้าอี้ง่ายขึ้น และเวลาย่างเท้าเดิน ก้าวแรกมันจะดูเบากว่าเดิมหน่อยๆ ทำข้างละ สิบ ครั้งก็พอ ไม่ต้องรีบ เน้นให้ยกขึ้นด้วยกำลังสะโพกจริง ๆ ไม่ใช่เหวี่ยงขา เพราะคุณกำลังสอนกล้ามเนื้อให้เปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง ยิ่งคุณควบคุมจังหวะได้ดีแค่ไหน ผลลัพธ์จะยิ่งชัดในชีวิตประจำวันมากขึ้นเท่านั้น ท่าแรกช่วยให้สะโพกหมุนลื่น ท่าที่ สอง ช่วยให้ขายกได้ดีขึ้น และพอทั้งสองอย่างเริ่มเข้าที่แล้ว ท่าที่ สาม จะยิ่งมีพลังมากครับ เพราะมันคือท่าที่ช่วยให้สะโพกเปิดได้ครบทุกด้าน และกันล้มเวลาเซข้าง มาต่อท่าที่ สาม กันเลยครับ ท่าที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงเวลายืนมากขึ้น ภายในไม่กี่ครั้งที่ลองทำ ท่าที่ สาม ผมอยากให้คุณลองท่าก้าว ศูนย์เก้าศูนย์ หมุนสะโพกครับ ท่านี้เป็นเหมือนการเปิดมุมสะโพกที่เราไม่ได้ใช้มาเป็น สิบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ เพราะในชีวิตประจำวัน เราแทบไม่เคยหมุนสะโพกไปด้านในหรือด้านนอกแบบเต็มมุม ทั้งที่จริง ๆ แล้วสะโพกเป็นข้อต่อที่ถูกสร้างมาให้หมุนได้อย่างอิสระทั้งสองทิศทาง ผมอยากให้คุณคิดง่าย ๆ ว่าสะโพกเราเนี่ยเหมือนลูกบอลที่อยู่ในเบ้ากลมๆ ถ้าเราใช้แค่การเดินตรงหรือก้าวขึ้นลงบันได ข้อต่อมันจะถูกใช้อยู่แค่มุมเดิมซ้ำๆ พอเวลาผ่านไป มุมที่ไม่ได้ใช้งานมันก็แข็ง พอกล้ามเนื้อรอบๆ ต้องคอยดึงคอยประคอง คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมยืนนานแล้วเมื่อยทำไมหมุนตัวเบาๆ ยังรู้สึกตึง หรือบางคนก้าวขาข้างๆทีไร เหมือนสะโพกมันขัดๆในบางจังหวะ ท่า เก้าศูนย์เก้าศูนย์ จะช่วยเปิดมุมที่ขาดหายเหล่านั้นครับ เพราะมันทำให้สะโพกด้านในและด้านนอกได้หมุนกลับมาทำงานพร้อมกัน ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของการกันล้มด้วย เพราะเวลาที่เราสะดุดหรือเสียการทรงตัว สะโพกต้องหมุนเพื่อพยุงร่างกาย ถ้ามันหมุนไม่ได้ ร่างกายจะเบี่ยงช้า ผลคือเสียหลักง่ายขึ้น ให้คุณเริ่มจากการนั่งบนพื้นนะครับ ขาหนึ่งงอไปด้านหน้าทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศา อีกข้างงอออกด้านข้างทำมุมใกล้เคียงกัน คุณอาจรู้สึกว่าท่านี้ดูแปลกๆในตอนแรก แต่ไม่ต้องห่วง ทุกคนเป็นแบบนี้ช่วงแรกครับ สิ่งสำคัญคือให้นั่งให้มั่นคง แล้วค่อยๆ เอนตัวไปหาเข่าข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้สะโพกด้านนอกเริ่มคลายตัว จากนั้นค่อยเอนตัวกลับมาทางกลาง แล้วลองหมุนสะโพกไปหาเข่าทางที่อยู่ด้านข้าง แบบนุ่มๆ ไม่ต้องเร่ง ให้รู้สึกว่าจุดลึกๆ ข้างในกำลังถูกขยับอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ถ้าคุณรู้สึกว่ามีมุมหนึ่งที่มันตึงแบบนุ่มๆ นั่นคือมุมที่คุณไม่ได้ใช้มานาน แล้วพอคุณปลดล็อกมุมนี้แม้เพียงนิดเดียว เวลาเดินบนที่ไม่เรียบ หรือเวลาต้องหันตัวเร็วๆ คุณจะรู้สึกมั่นคงมากขึ้น เหมือนสะโพกมันจับพื้นได้ดีกว่าเดิม ให้คุณทำสลับไป สองถึงสาม รอบทั้งสองด้านก็พอแล้วครับ ไม่ต้องนาน แต่ท่านี้จะช่วยให้สะโพกเปิดครบทุกด้าน และที่สำคัญมันช่วยลดการชดเชยของหลังล่างและเข่าได้แบบชัดเจนมาก ถ้าทำควบคู่กับสองท่าแรก ผลลัพธ์จะเด่นขึ้นเร็วมาก เพราะคุณเปิดทั้งการหมุน การยก และการควบคุมของสะโพกพร้อมกัน ตอนนี้ทั้ง สาม ท่าที่คุณทำมาจะช่วยให้สะโพกเริ่มปล่อยตัวได้ดีขึ้น แต่เพื่อให้ผลลัพธ์อยู่ได้นานและไม่กลับมาตึงอีก ผมอยากให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อสุดท้าย เป็นเหมือนคู่มือเล็กๆ ที่จะทำให้ สาม ท่านี้ได้ผลแรงขึ้น มาต่อข้อสุดท้ายกันครับ ข้อสุดท้ายผมอยากให้คุณรู้วิธีจัดคิวทำสามท่าให้ได้ผลจริงในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะต่อให้ท่าแต่ละท่าดีแค่ไหน ถ้าจัดลำดับไม่เหมาะสม หรือทำตอนที่ร่างกายยังไม่พร้อม มันจะได้ประโยชน์เท่าที่ควร และบางคนจะรู้สึกว่าทำแล้วดีแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาตึงอีก ผมอยากให้คุณลองคิดภาพว่าร่างกายของเราเหมือนเครื่องยนต์ครับ ถ้าเปิดสวิตช์ตามลำดับ มันจะลื่นตั้งแต่เริ่มหมุนไปจนถึงออกตัว แต่ถ้าเปิดผิดลำดับมันจะฝืดนิดๆ ซึ่งนั่นทำให้ผลลัพธ์ไม่ชัดเท่าที่ควร ลำดับที่เหมาะสมที่สุดของ สาม ท่านี้คือ เริ่มจากการเปิดมุมก่อน ด้วยวงสะโพกยืน เพราะมันเหมือนการหมุนลูกบิดให้ลื่นก่อน จากนั้นค่อยปลุกกำลังสะโพกด้านหน้าด้วยท่านั่งยกเข่า เพื่อให้สะโพกยกขาได้ดีขึ้น แล้วปิดท้ายด้วยท่า เก้าศูนย์เก้าศูนย์ เพื่อเปิดมุมด้านในกับด้านนอกให้ครบ เหมือนคุณกำลังเก็บรายละเอียดสุดท้าย ก่อนให้สะโพกทำงานครบทุกมิติ ประโยชน์ของการจัดเรียงแบบนี้คือ ร่างกายจะรับท่าแรกก่อน แล้วส่งต่อความลื่นไปยังท่าถัดๆไปอย่างเป็นธรรมชาติทำให้คุณรู้สึกว่าทุกท่ามันง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องใช้แรงมากเกินไป อีกอย่างที่สำคัญมากคือ จังหวะเวลาที่ทำครับ ถ้าคุณทำสามท่านี้ช่วงเช้า ร่างกายจะรู้สึกเบาและลื่นตลอดวัน แต่ถ้าทำตอนเย็นหลังจากที่นั่งมาทั้งวัน ผลลัพธ์จะดีมากเหมือนกัน เพราะมันช่วยคลายการเกร็งที่สะสมมาตลอดวัน ไม่มีถูกไม่มีผิด เลือกเวลาที่คุณทำได้จริง นั่นแหละครับ ดีที่สุด ผมอยากย้ำอีกนิดว่าไม่จำเป็นต้องทำเยอะเลยครับ วันละรอบเดียวก็พอ แต่ถ้ารู้สึกว่าช่วงนั้นสะโพกตึงมากกว่าปกติทำสองรอบได้ เช้าเบาๆ แล้วเย็นอีกครั้งแบบผ่อนคลาย คุณจะเห็นผลลัพธ์ได้ไวขึ้นกว่าการทำครั้งเดียวมาก และนี่แหละครับ mini payoff ของข้อสุดท้ายนี้ ถ้าคุณจัดคิวถูกแค่วันละไม่กี่นาที คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเวลายืนขึ้นจากเก้าอี้มันลื่นขึ้น เวลาเดินมันเบาขึ้น และเวลาหันตัวหรือก้าวข้างจะไม่ติดเหมือนเมื่อก่อน ความตึงสะโพกที่เคยอยู่ทั้งวัน มันจะค่อยๆ จางลงอย่างที่คุณสังเกตได้เอง ตอนนี้คุณมีทั้ง สาม ท่าที่จำเป็น และรู้วิธีจัดคิวแบบได้ผลแล้ว เดี๋ยวผมจะสรุปให้ในตอนจบว่าร่างกายคุณกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางไหน และทำไมบางครั้งแค่ปรับไม่กี่อย่าง สุขภาพก็ขยับไปข้างหน้าได้ไกลกว่าที่คิดเยอะครับ พร้อมไปสู่ส่วนสรุปเลยนะครับ วันนี้คุณได้เปิดสะโพกในแบบที่ร่างกายคุณไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะครับ ทั้งการหมุน การยก และการเปิดมุมลึกๆ ที่เรามักลืมใช้ไปตามวัย ทั้ง สาม ท่านี้เหมือนเป็นกุญแจเล็กๆ ที่ช่วยปลดล็อกข้อต่อให้กลับมาทำงานอย่างที่มันถูกออกแบบไว้ตั้งแต่แรก และถ้าคุณลองสังเกตดีๆ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นการลุกจากเก้าอี้ที่เบาขึ้น การเดินที่ลื่นขึ้น หรือความรู้สึกตึงที่ด้านข้างสะโพกที่ค่อยๆ ลดลง ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่สะท้อนว่าร่างกายคุณกำลังตอบสนอง และพร้อมจะดีขึ้นไปอีก และผมอยากให้คุณมั่นใจนะครับว่า คุณทำได้จริง และทำได้ดีมากด้วย เพราะร่างกายเราไม่เคยหยุดเรียนรู้ ต่อให้ผ่านมากี่ปี กล้ามเนื้อ ข้อต่อ และการเคลื่อนไหว มันก็ยังพร้อมจะฟื้นตัวเสมอ เมื่อเราให้โอกาสมันเล็กๆ แบบนี้วันละไม่กี่นาที ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ช่วยอะไรคุณได้ ลองเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์นะครับว่าท่าไหนรู้สึกมากที่สุด และถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนในบ้านที่มีปัญหาสะโพกตึงเหมือนกัน ลองส่งคลิปนี้ให้เขาดูเลยก็ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมอยากพาคุณไปเข้าใจร่างกายในมุมใหม่ๆอีก เพราะยังมีอีกหลายส่วนในตัวเรา ที่ถ้าเรารู้จักมันมากขึ้นนิดเดียว ชีวิตมันจะเบาขึ้นเยอะเลยครับ